วันนี้ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมมาที่ สถานธรรมคลายทุกข์นะ พุทธสถานคลายทุกข์ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็มาทาน ราดหน้าเจ ที่พุทธสถานแล้วรอเข้าพบสนทนาธรรมกับหลวงพ่อนะครับ ที่ท่าน สอนกรรมฐานนะครับ ในแนวยุบหนอพองหนอนะ แล้วก็มีการสื่อกรรมนะครับ มีแม่วัน นะ ตอนนี้ผมไม่ได้ ยังไม่ได้พบกับหลวงพ่อ แต่ก็ ได้มานั่งทานข้าวนะครับ แล้วนี้ผมก็ซื้อกล้วย ก็เป็นอาหารมังสวิรัตินะ อันนี้เป็นมังสวิรัตินะครับ ก็ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่น่าสนใจอันนึงนะ ที่มีการผ่านร่างของแม่วันนะครับ ซึ่ง เราก็ ลองพิจารณาใช้หลักกาลามสูตรสิบนะครับ อย่าเพิ่งไปประมาท